อกันแล้ว อย่าผ่านเลยได้ไหม เธอเสียเธอไปก็คงโชคช
เอาละครับได้อูคูเลเล่มาใหม่ครับ ยี่สิบเอ็ด นิ้ว เดี๋ยวไปแกะข้างในกันว่ามีอะไรบ้าง ทั้งหมดนี้ในราคา หกร้อยสิบเอ็ด บาทครับ ลุยครับ เขามีขาตั้งมาให้นะครับ ขาตั้งมาให้นะครับ อูคูเลเล่ครับ สีไม้ทุกคนสวยนะครับ อันนี้เริ่มต้นได้ดีนะครับ แล้วก็ไม่ได้ห่างมากนะ ในการจับนะครับ นี่เดี๋ยวมาดูเรื่องเสียงอีกทีนึงนะครับ กระเป๋าให้ก็แกะออกมาแล้วนะครับ เป็น tuner แถมมาให้กับ tuner เป็น pick หนึ่ง หนึ่งอันนะครับ มีชุดอุปกรณ์ของเส้นสายทั้งหมด สี่ สายนะครับ แล้วก็ pick ให้อีก สอง นะครับ ทั้งหมดนี้ครับ หกร้อยสิบเอ็ด บาทนะครับ เมื่อตั้งสายเสร็จแล้วครับ ทีนี้เรามาไล่เสียงกันดูนะ มันจะไม่เหมือนกีตาร์นะ มันจะเป็นตีดิงตีดิงตีดิ้วตีดิ้วตลกดีเหมือนกันนะ อ่านะครับ ก็ลองมาเล่นคอร์ดง่ายๆ เพลงง่ายๆกันดูนะครับ
เจอกันแล้ว อย่าผ่านเลยได้ไหม เธอเสียเธอไปก็คงโชคช้ำฉันต้องทำทำอะไรสักอย่างแล้ว
ก็เหมาะกับผู้ที่จะนำไปเป็นตัวเริ่มต้นสำหรับการเล่นนะครับ เนี่ยฮะ ก็แถมมาให้ทุกสิ่งทุกอย่าง หมดเซตนี้ราคา หกร้อยสิบเอ็ด บาท ณ เวลานี้นะครับ ตอนนี้ก็กดที่ตะกร้าเลยนะครับ ปรบมือ วู้ฮู้